ที่แผ่ไทยสามมาเนิ่นานผู้คนมอบคลานตายเงาดำมุมมองต่ำดังต้องมนคาาสวามิพักผูกรัดด้วยโซตรวนทางจิตวิญญาณมือบอดทางปัญญาประชาชนผู้คนแค้นด้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื้อบุญวาสนาสุศักดิ์ศรีของมนุษย์ กำหนดได้ด้วยบรรดาศลสั์รดตัวหมอต่ำยอมรับวิสรายปิดผูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเนื้อสิ่งอื่นใดกดเกตการเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบาสุลทางเสรี ขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพิเนตจากผู้มองสูงและเห็นปีศาจในกราบเทวดาสร้างภาพมายา ชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุนวานสนาสุนศักดิ์สิทของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอต่ำยอมรับพิาสารร้ายปิดผูปิดตาปิดกันปัญญาผู้คนเชิญตัวชูตนเนื้อสิ่งอื่นใดกด การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบา่าสุนทางเสรีเท่าเทียมยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมเสรีทางความคิดพินตจากจุบมองสองงรัตแสงสัด่องประชาชนทั้งพงัมผู้เป็น กกึนทาาาประศลบเงส,สวัสดีครับท่านฟังที่รักทุกท่าน,านครับรายการชวนคิดชวนคุยนะครับมาตามคำเรียกร้องของพี่น้องนะครับก็ผมได้นำเสนอข้อคิดนะครับเกี่ยวกับ ความมั่งคั่งของสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับติดต่อกันมาแล้ว4ตอนนะครับก็วัตถุประสงค์หลักก็คือต้องการให้พี่น้องได้นะไปตรวจสอบดูข้อมูลเกี่ยวกับความมั่งคั่งความร่ารวยของสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับเรามีการตั้งข้อสงสัยกันพอสมควรเลยนะครับว่าเอ๊ะทำไมรวยล้นฟ้าบางคนก็บอกไม่ทํามาหากินอะไรเลยเร้อนะครับมันบางคนก็บอกว่ามีแต่ขออย่างเดียวนะครับขอทานให้มีเงินเอาไปบริจาค จริงๆแล้วเงินคนที่ไปบริจาคนะครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งของความร่ํารวยที่สะสมขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทําความเข้าใจผมได้พูดไปแล้วนะครับสามสี่ด้านนะครับอตอนนี้เนี่ยเราจะพูดถึงาการทํามหากินหมวดที่5แล้วนะครับผ่านไปแล้ว4หมวดหมวดที่5เนี่ยเกี่ยวกับการครอบงำธุรกิจการโรงแรมและธุรกิจการเงินนะครับพี่น้องนะครับเรื่องโรงแรมเนี่ยนะมันก็ต้องอยู่ที่ว่า อยู่บนที่ดินนะครับสาคัญสําคัญนะครับในกรุงเทพเมืองใหญ่ๆนั้นที่ดินของสถาบันพระมหากษัตริย์มีอยู่เยอะเงินทุนก็มีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะพูดถึงโรงแรมระดับดังๆในประเทศนะครับก็คงจะมีอยู่เยอะเลยนะครับอ่ะแล้วก็ยังไม่พอเรื่องการบินอีกนะครับการท่องเที่ยวก็ต้องมีโรงแรมแล้วก็ต้องมีเรื่องการบินจากสนามบินไปโรงแรมเนี่ยมันก็ต่อเชื่อมกัน ครือโรงแรม Royal h ิลตันและ m มเนอร์นะครับมีโรงแรมในกรุงเทพและต่างจังหวัดกว่า50แห่งนะครับนี่เป็น Royal นี่ก็นะครับก็คงบอกว่าเป็นของนะครับของนะเกี่ยวกับราชสำนักนะครับแต่ว่าถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ทุกทุกอันเสมอไปนะครับแต่นี่บอกชื่อนะครับมีกว่า50แห่งนะครับล็อกสเปคให้หน่วยราชการและจังและรัฐบาลจัดประชุมสัมมนานและเข้าพัก สิ่งที่เราเห็นนะครับหลังจากพูดมา4-5ด้านเนี่ยว่าเป็นแพทเทิร์นของการหากินก็คือว่าให้หน่วยงานราชการนะครับแล้วก็รัฐวิสาหกิจนั้นถือว่ามีการล็อกสเปคหรือไม่ก็เขียนบังคับไว้เลยนะครับไม่เป็นการธนาคารหรืออะไรอย่างอื่นนะครับนะไม่เป็นการขายอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับปูนอะไระต่างๆนะครับก็เป็นลักษณะล็อกไม่ล็อกสเปคก็คือเขียนไว้เลยว่าให้ไปดําเนินการกับ นะครับหน่วยงานธุรกิจกึ่งธุรกิจที่เป็นการลงทุนของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับนี่ในประเทศไม่พอถ้าเป็นการประชุมระดับนานาชาตินะครับต้องถือว่าเหล่านี้นะครับเป็นที่ที่สําคัญนะครับเขาบอกว่าบางแห่งในรุกเข้าไปในแม่น้ําเจ้าพระยานะครับอาศัยเส้นใหญ่นะครับภูคาธุรกิจท่องเที่ยวตามลําน้ํานะครับนะครับและก็การประชุมนานาชาตินะก็โรงแรมในเครือข่ายเส้นใหญ่นี่แหละครับนะครับ ตำรวจทหารเาจ้เาหน้าที่เทศกิจต่างๆนะครับก็คงจะเป็นที่รู้กันว่าอันนี้เส้นใหญ่อย่าเข้ายุ่งเกี่ยวนะครับบริษัทนกแอร์นะครับซึ่งสร้างขึ้นมานี่ก็บอกมีหุ้นของสักดีนาก็คือพวก,ส,ก,ก,พวกสักดินาก็คือพวกเส้นใหญ่ที่หากินอยู่กับสถาบันกษัตริย์มานานแล้วนะครับนะเป็นหุ้นของศักดินากว่า50%มีลูกชายในอาสาสารสินเป็นประธานบริษัท ในสมัยคมชอมีการใช้อิทธิพลซื้อเครื่องบินที่มีสภาพดีของการบินไทยในราคาถูกนะครับการบินไทยมาถึงนะวันนี้เนี่ยขาดทุนเป็นนะครับเป็นสามหมื่นล้านนะครับส่วนการบินไทยก็ต้องไปซื้อเครื่องบินลําใหม่ในราคาแพงแล้วยังบินซ้ําซ้อนกับการบินไทยรวมทั้งตัดเอาเส้นทางการบินที่ได้กําไรไปให้นกแอร์จนในสุดการบินไทยก็ต้องประสบภาวะขาดทุนซึ่งสาเหตุของการขาดทุนของการบินไทยน้นคงมีหลายอย่างนะครับ บอกตรงๆผมเองถึงแม้จะเป็นคนไทยนะครับสมัยเป็นข้าราชการไทยเองก็ถ้าจําเป็นต้องขึ้นก็เพราะเ,าะเหตุนั้นแต่ว่าหลายครั้งนะครับการเดินทางโดยส่วนตัวนั้นเราเห็นว่าแพงโดยใช่เหตุแล้วก็เราไม่มีความภูมิใจที่ขึ้นการบินไทยยิ่งมารู้ถึงนะลักษณะของการเบียดบงังเอาที่นั่งนะไปใช้เส้นใช้สายต่างๆนะครับเราคิดว่านะมันไม่น่าจะนะ เป็นสิ่งที่สมควรสนับสนุนกันเท่าไหรไม่ภูมิใจแล้วเราก็ไม่ช่วยแล้วคนไทยหลายคนอาจจะรู้สึกอย่างนี้ด้วยก็ได้นะครับผมเชื่อว่าพี่น้องเสื้อแดงหลายส่วนนะหลังจากที่เห็นท่าทีของคนในการบินไทยก็ยังว่าแหละครับสักดีนาทั้งหลายอยู่ในนั้นเยอะนะครับก็นะคงคงเป็นไปตามนั้นครับนะครับทีนี้ <c oughs> แหมอันนี้รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวแป๊บนะครับผมขออนุญาตแก้ไขตรงนี้นิดนิดน,นึงนะครับ โหดที่5นะครับเดี๋ยวยวต้องออกจากโหมดสไลด์โชว์นิดนิดนึงนะครับโอเคครับในเรื่องของธุรกิจโรงแรมแล้วก็การบินนะครับมีอีกส่วนหนึ่งที่ต้องเพิ่มเติมบังเอิญว่าหน้าตามันดูไม่ค่อยดีผมขออนุญาตแก้ไขขึ้นไปนิดนึงนะครับสไลด์โชว์ไม่ค่อยดีอืม มันก็ออกไปก่อนไหมนะครับเจอแล้วนะครับออกไปเลยนะโอเคครับก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่เกี่ยวกับการบินและก็โรงแรมเนี่ยโรงแรมราชดำริจำกัดมหาชนในปีนปี2526เนี่ยเปิดโรงแรมแห่งแรกบนถนนราชดำริบนที่ดินที่เช่าจาก สำนักง,งานพระคลังข้างที่นะครับชื่อโรงแรมบางกอะเพนินซูล่าโดยมีผู้ถือหุ้นใหญ่คือสำนักง,งานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์แล้วก็สำนักง,งานทรัพย์สินส่วนพระองค์นะนี่มันมีมีตรงนี้ด้วยนะต่อมาอีก2ปีนะครับได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงแรมรีเจนต์กรุงเทพนะครับปี2อ4 6เปลี่ยนชื่ออีกครั้งนึงเป็นโรงแรมโฟร์ซีซันอ้าวนี่นะโฟร์ซีซันเนี่ยนะนะครับนี่ที่คุณปูนะถูกในในอะไร,ใน,ะไรในอะไรที่เสียชีวิตไปนะครับนั่นะ อืมโฟซีซันนะครับเป็นโรงแรมมีชื่อเลยในกรุงเทพนะครับก็อยู่ในเครือข่ายนี้แหละครับมีผู้ถือหุ้นสําคัญวันที่7เมษายน2 5 4 8เนี่ยคือพระบาทสมเด็จพระประมินทร,รมหาภูมิพลอดุลยเดชหุ้นที่ถือนะครับ1,562,500หุ้นคิดเป็นร้อยละ3.47นะครับไม่ได้มากแต่ว่าจำนวนเงินเนี่ยนะครับก็เป็นเป็นนะเป็นล้าน ล้านเกือบสองล้านหุ้นนะหนึ่งจุดห้าล้านนะครับแล้วก็พระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนานะครับถือหุ้นประมาณหกล้านอะไรเนี่ยตัวนี้มันตัวหนังสือมันนี่นะก็หกล้านเข้าใจเป็นคอมม่านะครับหกล้านเจ็ดแสนคงจะไม่ใช่นะตัวนี้เอาเป็นว่าน่าจะน้อยกว่าข้างบนนะครับก็คงประมาณหกแสนเจ็ดหมื่นห้าพันนะครับหุ้นนะครับคิดเป็นร้อยละหนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็น สาภาพโรงแรมการท่องเที่ยวดุสิตธานีบางกอกอินเตอร์คอนติเนนตัลรอยัลออคิดดอนเมืองอินเตอร์เนชั่นแนลแสนสุรัตและกรนาราทิวาทธานีนะครับล้วนเป็นธุรกิจโรงแรมที่สำนักง,งานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เข้าถือหุ้นทั้งสิ้นนะครับก็เป็นข้อมูลบางส่วนนะครับเรื่องของโรงแรมนะครับก็มีอยู่ทั่วประเทศแล้วก็ลักษณะของการกินรวบแล้วก็มีสายการบินนกแอร์นะครับที่มัเ,เกี่ยวข้อง แล้วก็หนละังจากนั้นก็มีนะโรงแรมโฟล์ซีซันซึ่งพัฒนาการมาแล้วเนี่ยก็ถือว่าทรัพย์สิน่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยถือหุ้นนะครับไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับอืมก็นี่เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับเรื่องโรงแรมเรื่องของคนเข้ามาท่องเที่ยวเรื่องการเข้าพักการจัดสัมมนาเนี่ยก็เป็นแหล่งทำทำ,ทำรไรได้ดีพอสมควรนะครับเดี๋ยวนะครับคลิปถัดไปนะครับผมจะพูดถึงวิธีหากินหมวดที่6นะครับเดี๋ยวพี่น้องก็ติดตามต่อจากคลิปนี้ได้เลยนะครับ